ผมจะเก็บแบบศพที่ว่าพวกตายโหงนี่รถชนตายนี่ถูกยิงตายนี่ศพปกติผมก็ไม่เคยเอา เพราะว่า คุณภาพเหรียญ มันอ่อนกว่ากัน แล้วเหรียญพวกนี้จะไม่มีการแห้ง จะเชื่อมอยู่อย่างนั้นจะมีกลิ่น ไม่เชื่อลองดมดู
ความเชื่อ ความกลัว ปรากฏการณ์ที่อยู่เหนือคำอธิบาย วัตถุอาถรรพ์หรือวัตถุมงคล เงินปากผี นี่คือสัปเหร่อ ผู้แก่กล้าวิชาคาถาอาคม ร่ายมนต์สะกดวิญญาณมัดศพ สัมผัสร่างอันเย็นชืดมาแล้วนับหมื่นนับแสน
ผมหมอผีแสนศพที่ครอบครองเงินปากผีที่เฮี้ยนและแรงที่สุด
รวมไปถึงวัตถุสิ่งของอาถรรพ์ทั้งหลายที่สัปเหร่อผู้นี้พบเจอ และมีเก็บไว้บูชา เปรียบเสมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งที่เขาเชื่อว่า จะช่วยคุ้มครองและนำพาลาภยศทรัพย์สมบัติมาให้ลุงอุดมหอมรสระรื่น เป็นบุคคลหนึ่งที่ทีมงานสืบพันเรื่องได้รับทราบข้อมูลว่า เขาคือหมอผีแสนศพ ผู้คร่ำวอดอยู่ในวงการสัปเหร่อมานานกว่า30 ปี เคยร่ำเรียนวิชาอาคมมาตั้งแต่ยังเล็ก ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นและสั่งสมประสบการณ์จนมีฝีมือกล้าแกร่งเป็นที่ยอมรับ ยากจะหาใครเทียบ อีกทั้งยังเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้เป็นอย่างมากครับ
ผมหมอผีแสนศพที่ครอบครองเงินปากผีที่เฮี้ยนและแรงที่สุด
เงินปากผีของลุงนี่ได้มายังไงครับแล้วได้มานานเท่าไหร่แล้วครับ
ที่ได้มาก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วนะที่เก็บมา ก็ยังอยู่ แต่ในทางที่ดีแล้วก็ขอเขาเรามาทำแบบต่อทุน เพื่อเงินทองของเราเนี่ยจะได้ไหลคล่องตัวได้มาทางวัดดาวโดง วัดดาวโดงเหรียญหนึ่ง แล้วก็วัดลงธรรมเหรียญหนึ่ง ผมจะเก็บแบบศพที่ว่าพวกตายโหงนี่รถชนตายนี่ถูกยิงตายนี่ศพปกติผมก็ไม่เคยเอา เพราะว่า คุณภาพเหรียญ มันอ่อนกว่ากันแต่พวกตายโหงเหรียญมันจะแข็งกว่า
ตั้งแต่ลุงดมได้เงินปากผีเอามาเก็บไว้นี่มันส่งผลกับชีวิตยังไงบ้างครับ
ปกตินะ ก็ไม่มีอะไรแต่ว่าเงินทองก็ไหลดี คือว่าหมุนเวียนได้ดีแต่ถ้าเอาไปในทางผิดอาจจะเข้าตัว อาจจะทำให้เป็นหนี้เป็นสินอะไรต่ออะไรขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การทองอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยลองเกาะเหรียญดูได้เลยนะจะเหนียว8 ปี 9 ปี ยังเหนียวแล้วเหรียญพวกนี้จะไม่มีการแห้ง จะเชื่อมอยู่อย่างนั้นพวกนี้จะ มีอาการซึม ซึมเหมือนพวกน้ำเหลือง จะมีกลิ่น ไม่เชื่อลองดมดู <laughs> จะชุ่มอยู่เหมือน พวกเสาตกน้ำมันเราทำในทางถูกเขาจะไม่มาทวงไม่มาตามเพราะเราขอทำขอเขา ไม่ใช่ไปหยิบไปโชว์ไปช่วยเขาก็เหมือนกับขโมยเขา ก็คือปกติ ผมจะต้องทำงานปีทุกปี ผมจะต้องตั้งเครื่องเส้นไหว้กลางแจ้ง ผีที่พวกข้าพเจ้าเนี่ยที่ข้าพเจ้าเนี่ยได้ทำเนี่ยทุกศพทุกศพเนี่ยเป็นหมื่นๆศพเนี่ย เขาจะได้มาร่วมกิน มาร่วมตรงนี้เรียกให้เขากินซะ แล้วก็เงินที่ว่าของที่เราเอามาเนี่ย ก็คือว่าก็ให้เป็นทาน คือว่าเอาไว้ สิ่ง ยึดเหนี่ยวใจของเราไว้ มันจะได้ดีกับเราเราให้เขาเขาให้เรา ทุกอย่างก็จะดีขึ้น ไม่ตกอับ
ความเชื่อเกี่ยวกับอาถรรพ์ของเงินปากผีนั้น เกิดจากความหวาดกลัวของผู้คนสมัยก่อน ซึ่งมักจะพบกับปรากฏการณ์ที่อยู่เหนือคำอธิบาย และเชื่อกันว่าถ้าไม่ใช่ผู้ที่มีวิชาอาคมจริงๆ ก็ไม่สามารถจะนำมาครอบครองได้ครับ เมื่อดวงวิญญาณหลุดลอยออกจากร่าง หลงเหลือไว้เพียงเนื้อหนังที่ถูกมัดด้วยสายสิญจน์ที่ต้องมนต์คาถา อัดแน่นไปด้วยมนตรา ตรึงร่างไร้ลมหายใจไว้อย่างแน่นหนา รอวัน สูญสลายไปตามวิถี นิ้วทั้ง10ประนม พร้อมธูปเทียนดอกไม้ ดลบันดาล หวังให้ผู้ตายไปสู่สุคติ
ในลูกหีบเนี่ย
ครับ
จะมี ส่วนรอบร่างศพเนี่ย
ครับ
คือว่าเราจะต้องเก็บออกให้หมด
ครับ
อย่าให้หลง จะเหลือเฉพาะไว้ในปากอย่างเดียวที่เราไม่ดึงออก
อ๋อ
เพราะเราต้องการให้หล่อหลอมให้มันเป็นแบบนี้ขึ้นมา
ครับ แล้วเวลาจะเก็บเนี่ยคือจะต้องไปเก็บตรงไหนยังไงครับ
ต้องพอเสร็จเรียบร้อยทางนี้ถ้าเราดูทางนี้ไม่มีเราจะต้องลงไปข้างล่าง
ครับ ครับ
ลงไปด้านล่าง
นี่คือใต้เมน
ใช่เราจะต้องลงไป
ครับ
เก็บช่วงล่าง
แต่ข้างล่างนี่เดี๋ยวลงไปดูกันได้ใช่ไหมครับ
ได้
งั้นเดี๋ยวลงหน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
ครับ แล้วเวลาเราจะมาเก็บนี้เราต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมพิธีอะไรไหมครับ
ก็มีนั่นแล้วก็เตรียมพวกผ้าขาว
ครับ
ดอกไม้ธูปเทียน
ครับ
พวกข้าวตอกถั่วงา
ไหนครับเวลาเก็บนี่จะดูยังไงครับ
ก็ดูขี้เถ้าอะนะ
ครับ
ขี้เถ้าเนี่ยจะมีตัวขาว
ครับอย่างนี้คือ
ก็ คือของใหม่
ครับ
แต่ว่าถ้าของเก่าจะเป็นรูปนี้จะออกดำคือว่าเหมือนก็
เก่านี่เก่าขนาดไหนถึงดำครับ
ซึมแล้วซึมความชื้น
ครับ
แต่ส่วนของใหม่เนี่ยมันจะไม่ซึมความชื้น
อ๋อครับแล้วเราก็ต้องเก็บตรงที่ใหม่อย่างนี้
ใช่เอา
จะต้องมาเก็บเอาที่เนี่ยครับทำไมไม่เก็บจากปากตอนที่เผาหรือว่าก่อนเผาอย่างเงี้ยครับ
โอ้ที่ว่าไม่เก็บจากปากอะ เพราะว่าหนึ่ง คือเหรียญนี่คือ ได้อุ้มน้ำบางทีก็ การฉีดยาศพเนี่ยน้ำเหลืองเนี่ยจะไม่มี
ครับ ครับ
จะแห้งเหรียญจะแห้งจะไม่มีการหล่อหลอมของน้ำเหลืองของเยื่อ
ครับ ครับ
ของคนเนี่ยเข้ามาในเหรียญ
ครับ
เหมือนก็เหรียญเนี่ย ถ้าเราเผามันก็จะดูดซึม
ครับ
ก่อนที่จะแห้งลงไปจนกลายเป็นกะโหลกเนื้อหนังมังสาหมดเนี่ยคือพวกเนี้ยจะได้อุ้ม
ครับ
ดูดซึมพวกน้ำเหลืองอะไรต่ออะไรไว้แล้ว
ครับ อย่างนี้นี่ ใช่ไหมครับ นี่ครับเงินปากผีของจริงของแท้เลยนะครับเพิ่งเก็บมา ลักษณะก็จะดำๆนะครับมีขี้เถ้าติดแล้วก็มีสีหลายๆสีหน่อยนะครับ ไม่ค่อยเหมือนเหรียญปกติเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวผมให้ลุงดมเก็บไว้แล้วกันครับผมคงไม่เอากลับไปดีกว่า
ผมก็ไม่เอาอะนะ
อ้าวทำไมครับ
ผมก็จะ ขอคืนเข้าไป เพราะว่าผมไม่ต้องการไหลเหรียญ
คือมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเหรียญอันเนี้ย เป็นเหรียญของใคร
ครับ อ๋อคือเราไม่รู้เจ้าของจริงๆ
เราไม่รู้เจ้าของเขา
ครับเราก็ไม่น่าจะเก็บไปหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วก็ขอคืนเข้าไป
ครับ
ก็คืนไว้ที่นี้แหละ
คืนก็คือวางไว้ตรงนี้เลย
ใช่
ครับครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบนะฮะคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหนุ่มคงกระพัน official ได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ